Hello what's up guys อยู่กับผม TX Bon Bon นะฮะ อยู่ในเกม Modern Warship วันนี้อยู่ใน Discord ของผมอีกแล้ว Discord Bon Bon นี่คุณจะเห็นห้องผมทั้งหมดปะเนี่ย เฮ้ย ผมเก็บไว้ก่อน มันมีห้องลับเยอะนะ เราจะมีห้องที่ระบายเรื่องความในใจนะฮะ แล้วก็มีห้องแชร์ทุกอย่างเนี่ย ก็คือเอาง่ายๆว่า Discord มันเหมือนจะตายแล้ว แต่ผมไม่อยากให้มันตายอ่ะ ซึ่งมีคนเข้าออกอยู่ตลอดนะครับ เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออก แล้วก็มี booster ผู้น่ารักที่คอยสนับสนุนเราก็คือ River Pair กับเจ้า Space Commander นะครับ แล้วก็มีใครๆหลายคน TikToker นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องมินจังนะ น้องมินตี้นะครับ น้องเลมนะครับ เป็น donation นะครับ ซึ่งเขา donate เราเยอะมากจริง แล้วก็น้องแคปนะครับ ที่ยังอยู่กับ clan Bon Bon ตั้งแต่ต้นยันจบ ไม่คิดจะเปลี่ยนไป clan ไหนเลย น่ารักมากน้องคนนี้นะฮะ แล้วก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้น เมื่อกี้welcome อยู่เลย ยังมียูทูบเบอร์นะครับ อย่างNTY Gaming นะครับ ซึ่งมาแล้วก็มี MW อะไรนะ พี่บาสอ่ะ เออ MW Channel เออ นั่นแหละอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนกับฝ่ายต้อนรับแล้วจริงๆ ก็เกือบจะเป็นแอดมินแล้วแหละนะครับ อยู่กับเราอยู่นะครับ แล้วก็จะมีนี่หลายๆ คนอยู่อย่างน้องยอนใครเคยเล่นเกมแต่ตอนนี้น้องเขาน่าจะไม่เล่นแล้วแหละ จะพูดถึงเขาทำไมล่ะ เอ๊ะ ไว้มีเรานะฮะ แล้วก็หลาย ๆ คนที่ยังอยู่ในดิสของ Bon Bon อยู่ แต่ก็ไปอยู่เกมอื่นหมดแล้วแหละ แต่อยากให้กลับมาแล้วน้องคูดนะครับ เป็นสมาชิกของเราอีกคนหนึ่งน้องเปรมนะครับที่แบบหลีหญิงเก่ง ๆ แล้วก็น้องริวซ่านะครับริวแซดที่เคยเอ้ย มีแฟนแล้วเอาขอโทษทีริวโถเอ้ยริวมีแฟนแล้ววะวันนี้ก็คือเคยไปแข่งกับเรานะครับไหนมาไล่ไล่ไล่ดูทำไมเนี่ยไล่ดูทำไมครับเนี่ย ฝากถอนโอนไวก็มาหลายคนก็คือยังอยู่ใน Discord ของ Bon Bon อยู่นะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ก็หลาย ๆ คนก็ยังอยู่ในนี้อยู่ ที่ผมมาใน Discord วันนี้ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวเลยนะครับ ผมจะมาพูดถึงนี่ MW Modern Warship กับ All Survivor Reality Show Sea of Prey is back. Welcome to the new season Dark Water. The battle will unfold in the restless territory hit by fatal อ่ะ พอแค่นี้พอ เดี๋ยวเพี้ยนมีมายิ่งกว่านั้นแฮ่ที่เรามานะครับก็คือมีกิจกรรมกลางเดือนมาโผล่แล้วนั่นเอง ซึ่ง spoil เดือนนี้ผมลืม spoil ให้ทุกคนดูเลยอะก็เลยพรุ่งนี้เนี่ย เดี๋ยวจะได้เล่นกันใช่ไหม วันที่ 13 เวลา 6.59 UTC 6.59 UTC เท่ากับกี่โมง ไปดูกัน เวลาโลก 6.59 UTC ก็คือประมาณบ่าย2โมงของประเทศไทยนะครับ นี่นะชัดเจนนะครับ ประมาณบ่าย2โมงถึงบ่าย2โมงประเทศไทยอะตีอย่างนี้แล้วกัน บ่าย2โมงประเทศไทยก็คือ7นาฬิกาของ UTC เขานั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะได้กลับมาเล่นเกมนี้กันในโหมดกลางเดือน ซึ่งผมไม่ได้ spoil อะไรเลยเดือนนี้โอเค เราไปดูกันว่า spoil แล้วมันมีอะไรบ้างไปดูกันชัดๆนะครับ เป็นคลิปแบบสั้นๆนะ ไม่ต้องแบบเนื้อหาเยอะ แล้วเราไปดูของกัน เกิดดูเลย เรือรบยุคใหม่ Sea of Prey 5 นี่เป็นซีซั่นที่ 5 แล้วนะครับ ที่เขาจะจัด Sea of Prey ซึ่งเขาบอกว่าลองฟังเนื้อหานะครับ การต่อสู้ที่เกิดขึ้นในดินแดนที่ไร้ชีวิต ซึ่งได้รับผลกระทบจากกัมมันตรังสีที่ร้ายแรง สถานที่แห่งนี้จะเต็มไปด้วยการต่อสู้ที่โหดร้ายระหว่างผู้จู่โจมและหน่วยรบพิเศษชั้นยอด เดิมพันนั้นสูงขึ้นกว่าเดิม เพราะในครั้งนี้ผู้ชนะจะไม่เพียงแค่ร่ำรวยเท่านั้น แต่ยังควบคุมดินแดนที่ปนเปื้อนด้วย ใครจะชนะติดตามชมในการต่อสู้ Dark Water ใน Tandem Water เอ้ยไม่ใช่ Tandem War เอ้ย นี่ไงที่ผมบอกว่ามันมีตัวอยู่ใน MW นี่ไง และนี่ดูน่าจะชัด RoboCop จะชัดเลยเนี่ย RoboCop แม่สาวคนนี้นี่ผมชอบนะแม่สาวสาวในตาสวยเฮ้ยร้องต่อไม่ได้ลิขสิทธิ์มา แม่สาวผมม่วงนะครับ ถ้าเป็นชีวิตจริงเขาก็คงเป็นโซนที่สวยมากแน่นอนสำหรับผิวสีน้ำผึ้งแล้วก็เจ้าผมสีนี้มีคนน้อยคนที่ยอมนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ใส่หน้ากากอยู่ เราจะไม่ขอ ไปคุยกับเขาแล้วกัน ไปคำอธิบายกิจกรรมนะครับ เล่นโหมด Tandem หรือว่า Tandem War ทีม Deathmatch Cross รับป้ายจำเป็นในการทำอีเวนต์สำเร็จ คือ Tandem War เนี่ย ถ้าใครนึกออกก็คือโหมด 2-2 นะครับ เราจะไปทีมละ 2 คนประมาณ 4 ทีมใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด 4 ทีมเนาะ และแข่งแต้มกันว่าใครจะได้ที่ 1 นั่นแหละก็คือโหมดนี้นั่นเองสำหรับ Tandem War โอเค ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับ 10 ตาแรกก็จะได้โบนัส5คูณ5อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ booster ใช้ได้เหมือนเดิมทำภารกิจเสร็จได้ base อ่านว่า base เนาะเพิ่มเติมแล้วก็โดน flop ในการปลดล็อกเหมือนเดิมเลยทุกอย่างเหมือนเดิม ปลดล็อก stat โดนนะครับ แล้วก็ lockpick ในการก้าวสู่รับรางวัลพิเศษนั่นเอง กิจกรรมเริ่ม 13นาฬิกาหรือว่าพรุ่งนี้นะครับ เวลาบ่าย2นั่นเอง เหมือนเดิมนะครับทุกอย่างทำเหมือนเดิมหมด ยังไม่จบนะครับ รางวัลพิเศษใน part นี้ก็คือเลเวล 60 น่าจะได้เป็น MI 8 TV ในคอนโซลด้านข้างมี NR 6 ลูกขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง แล้วก็พลัก 4 ลูกในขณะที่จมูกของเครื่องบิน <laughs> ติดตั้งปืนกลขนาดใหญ่ก็คือจมูกของเครื่องบินก็คือด้านหน้าของเฮลิคอปเตอร์แหละ คลังอาวุธดังกล่าวจะเป็นกำลังสำคัญในการจับตามองทั้งผิวน้ำและท้องฟ้า แปลว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เนี่ยจะน่าจะโจมตีได้ทั้งผิวน้ำและท้องฟ้าแต่โจมตีใต้น้ำไม่ได้ ผมก็รอฟันธงเรื่องนี้เลย เดี๋ยวรอรีวิวของนะครับ ผู้เล่นที่ผ่านจนถึงสูงสุด หรือว่าจุดสิ้นสุดของกิจกรรม Event Pass เนี่ยได้รับเฮลิคอปเตอร์คันนี้แน่นอนนะครับ 60,000 แต้มนั่นเอง เมื่อผู้เล่นผ่านกิจกรรมก็จะปลดล็อกพวกวอลรัลแล้วก็สเตทเต็ง อวตารเพนนี่ บาซูก้าแล้วก็ฟรีเวนเดเลอร์นะครับ ชุดแชมป์ผู้ไม่ยอมแพ้ใคร หมายความว่าไง มาอีกแล้ว เรือดำน้ำ ใช่ไหม เห็นภาพอย่างนี้ผมว่าเรือดำน้ำเดี๋ยวก่อนนะ ชัวร์ เรือดำน้ำแน่ๆ มาแล้วครับ เรือดำน้ำ ชุดนี้จะเป็นเรือดำน้ำใหม่เข้าในเกม Pen Spa Tail เบอร์มิวดาเป็นแพลตฟอร์มการต่อสู้แบบอเนกประสงค์ที่อวดโฉมคุณลักษณะของเรือดำน้ำในเกมและเรือลาดตระเวนติดขีปนาวุธ คุณสมบัติหลักในเกมคือกลไกการดำน้ำแบบใหม่นะครับ นอกจากตำแหน่งบนผิวน้ำใต้น้ำแล้วเรือเบอร์มิวดายังสามารถอยู่ในความลึกของปิทัศน์ได้อีกด้วย ปริทัศน์ปิทัศน์ห่าเลยโอ้ย บักห่านี่แม่ปริทัศน์ได้อีกด้วยในขณะนี้เรือสามารถใช้คลังอาวุธใต้น้ำทั้งหมดเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดที่มีและยังสามารถสังเกตศัตรูได้ในลักษณะเดียวกันกับเรือผิวน้ำเรือดำน้ำนี้ติดอาวุธหลากหลายชนิดใต้น้ำสามารถใช้ตอร์ปิโดคู่ แอตลาสซึ่งเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลขนาดเล็กที่มีความ เป็นวิถีโค้งนะครับเมื่ออยู่บนผิวน้ำทางเลือกมีมากกว่ามากอะไรคืออะไรความเลือกมีมากกว่ามากสามารถใช้ กาอุส BMD ขนาด 155 ม 2 กระบอกเฮ้ยหมายความว่าไงมีปืนเหรอขีปนาวุธเวนอมที่ทนทานต่อการรบกวนเวนอมทนทานต่อการรบกวนหมายความว่าจะมีขีปนาวุธที่ไม่โดน flare อยู่นะครับรวมถึงขีปนาวุธเวสที่สามารถโจมตีเป้าหมายทางอากาศได้เรือดำน้ำลำนี้ยังพร้อมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบไซโลที่เรียกว่าริม161 Block LIB และในที่สุดก็มีโดรนไซโคลนที่สามารถทำการลาดตระเวนโจมตีทางอากาศได้อีกด้วยมึงไม่ใช่เรือดำน้ำมึงเป็นเรือผิวน้ำกูด่าเลยไหมล่ะคุณสามารถซื้อเพนสปาเทลเบอร์มิวดาได้ในกิจกรรมราคา 1,540 บาทโดยประมาณ ยิ่งระดับพาสสูงก็ยิ่ง เขาเรียกว่าลดราคาเยอะถึง 90% เหมือนเดิมนะครับก็คือได้ประมาณ 1,500 นั่นแหละอ้าวยังไม่จบเว้ย White Powder Bundle ชุดนี้เป็น bundle สำหรับการปรับแต่งที่ไม่ซ้ำใครก็คือ War Dog และธง Unstoppable Freedom หมายความว่า Type 055A จะเป็นลายนี้เลยไงลายหมาป่าโคตรเท่ ดูลายหมาป่าเท่ๆกันครับดูชัดๆฮันแน่แล้วก็มีธงด้วยฮะโคตรเท่ ยังไม่จบเพียงเท่านั้นโดรนซ่อนตัวสกัดกั้นหรือเปิด stat โดรนด้วยกุญแจพิเศษนะครับจะได้รับอะไรบ้างไปดูกันนะฮะ Mark 71 พร้อมระบบควบคุมการยิงแบบทดลองและเครื่องคำนวณวิถีกระสุนมันคือ Mark อะไรนะปืนกลเนี่ยปืนกลไอ้ปืน main gun ดิ Mark 71 น่าจะเหมือน Mark ไอ้นี่ อัปเกรดนั่นเองนะครับเรือต่อต้านไม่ใช่ดิพูดผิดระบบต่อต้านเรือดำน้ำ RBU 10,000 มันกลับมาอีกแล้วจำนวน6เครื่องแปลว่าเดี๋ยวอีกหน่อยมันจะต้องวางขายนะครับสำหรับเจ้านี่ให้มา6 ถึง 6 เครื่องเลยซ้ำกันได้6เครื่องยานใต้น้ำแบบไร้คนขับอเนกประสงค์ไทย102อันนี้ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ ธงอิสรภาพที่ไม่อาจหยุดยั้ง Art Coin booster ทองและตรา แน่นอนครับ รางวัลใหญ่ของลอตเตอรี่นี้ผมเคยรีวิวเมื่อต้นเดือนแล้วสำหรับ USS San Antonio ในเกม เรือลำนี้จัดอยู่ในประเภทเรือโจมตี ซึ่งถือว่าเป็นเรือรบของกองทัพอเมริกา ที่มีเทคโนโลยีล่องหนที่ใหญ่ที่สุด ข้อดีของเรือลำนี้ได้แก่ช่องสำหรับยานไร้คนขับของกองทัพเรือ 2 ช่อง ซึ่งสามารถเติมโดรนที่มีอยู่ได้ นอกจากนี้ยังมีเรือ Hovercraft ไร้คนขับอีก 2 ลำที่เรียกว่า Wolf ไม่สิ มันต้องอ่านว่า Wolf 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 ก็คือตัวต่อตัวแตนนั่นเองนะ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ UH-01 ซึ่งมีความสามารถในการลาดตระเวนยิงสนับสนุนนอกจากโดรนแล้วเรือรบลำนี้ยังมีอาวุธชุดหนึ่งที่สามารถปรับใช้กับเรือแบบเล่นเกือบทุกลำ เฮ้ย มาไงวะเนี่ยคลังอาวุธประกอบด้วยปืนอัตโนมัติ ระบบป้องกันภัยทางอากาศเฮลิคอปเตอร์ ปืนลำกล้องหลัก นอกจากนี้เรือลำนี้ยังป้องกันภัยทางอากาศ แบบคงที่สำหรับระยะไกล และระบบขีปนาวุธริม 156A ที่ติดในไซโล เฮ้ย 156A เป็นระบบใหม่ไหมไหนลอง search ดิ 156A ติดอยู่ในเรือ เฮ้ย เตตันกับเฮกซ์เลสชิบหายวายป่วงและของดีมาติดอยู่ในเรือนี้ได้ยังไง และมันก็อาจจะเป็น meta ได้นะครับ แล้วต่อมาเป็นโดรนดำน้ำลึกหรือว่าลอตเตอรี่อีกอันหนึ่งนะครับเจ้านี้จะติดเป็นตอร์ปิโดหนัก 62 ลำ เป็นตอร์ปิโดใหม่นะครับ แล้วก็ระบบต่อต้านอากาศยาน ESA Tab 1130 ระบบปืนใหญ่ MKE 76 ปืนกากาของตุรกีนั่นเองนะครับ แล้วก็ป้ายกุญแจโดรนและอะไรต่างๆ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกิจกรรม มันก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้ว ก็มีกิจกรรม มีเลเวล เล่นโหมด 2-2 ให้ไปชนะ คะแนนจะรีทุก 00 UTC หรือว่า 7 โมงเช้า แล้วก็การันตีเปิดหมื่นสะเอ้ยเปิด 1,300 แต้ม stat โดรนได้ USS San Antonio แล้วก็รับธงรับอะไรต่างๆมากมายประมาณนี้นะครับ นี่ไงลอตเตอรี่นะครับ ประมาณนี้เลยลอตเตอรี่ประมาณนี้นะตอร์ปิโดน่าจะเป็นของดีแน่ๆเลย มันถึงให้มาในลอตเตอรี่นี้ แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับ เติมเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครแบบไม่มีเวลาเล่นก็พยายามซื้อทอง แล้วก็กดดูโฆษณา แล้วก็กลับมาทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้หน่อย เพื่อคุณจะได้ของฟรีโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็นี่ถ้ากรณีคุณมาชนะใน stat โดรนคุณจะได้รูปตุ๊กตาแล้วก็ฉายาไปนะครับ ส่วนน้ำลึกก็จะได้เหมือนกัน เป็นโมเอะผมเองผู้หญิงสุดสวย แล้วก็ฉายาไป เมื่อสรุปเสร็จนะครับ ก็จะมีคะแนนสูงสุดจนจบ part นั่นเอง จะดูว่าใครจะได้ไปนะครับมารอลุ้นอีกทีหนึ่ง อันนี้ของรางวัลนะครับ พวกโปรไฟล์ทั้งหมดที่ได้รับนะ ประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้เนี่ยของก็มาประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไรรู้สึกพิเศษนะ ผมพิเศษอย่างเดียวคือเรือดำน้ำเนี่ย คือมันต้องว้าวแน่ๆสำหรับเจ้าเรือดำน้ำอันนี้นะ แล้วก็ตอร์ปิโดนะฮะ มันต้องมีอะไรอยู่ข้างใน ผมรอลุ้นเลยว่าภาพที่ออกมาสำหรับเพนสบาเทลเบอร์มิดา จะเป็นแบบไหนโปรดติดตามในคลิปต่อไป และขอให้ทุกคนฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์นะฮะโชคดีเจอปืน ผมยังชอบเพนพาเทลเบอร์มิด้าเลย เดี๋ยวมีของแล้วจะรีบลงมารีวิวให้ดูนะครับแต่วันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้โชคดีนะครับทุกคน โชคดีเจอปืนครับ สวัสดีครับ